ใส่มานี่รถแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่
เท่าเดิม น้อยกว่าเล่น
โอ้มีเสียงด้วยโอ้ ก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พบกับผมนะครับช่อง Deer.Kittipon เนาะวันนี้อยู่กับเจ้ายักษ์เขียว ZX6R นี่ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นขวัญใจของชาวไทยช่วงนี้เลย ซึ่งบอกว่าเป็นรถที่ช่วงต้นเนี่ยเขาจัดจ้านมาก ก็ตามคำล่ำลือของเขาเนาะรถสไตล์นี้รถสี่สูบ replica ของคาวาซากิ ช่วงนี้มาแรงก็ต้องเป็น ZX6R นะครับก็เดี๋ยวพามาดูกับเจ้าของเนาะคือพี่ต้อมนี่เองก็เป็นพี่ที่ผมรู้จัก มาก็เห็นพี่เขาขับรถรุ่นนี้อยู่ก็เลยลองสอบถามกันว่าเนี่ยถามคนที่ขับจริงๆดีกว่าว่าขับมาเนี่ยเขารู้สึกยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ก็ยังไงเดี๋ยวไปสอบถามพี่เขาหน่อยแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็คือพี่ต้อมช่อง Bigbear Channel เนาะนี่ครับนี่เจอพี่เขาตัวจริงแล้วนี่ ก็พี่เขาขับเป็น ZX6R อยู่เดี๋ยวมาสอบถามพี่ก่อนว่าเนี่ยขับรถมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆช่องเนี่ยเขาก็รีวิวเรื่องรถไปหมดแล้วว่ารถเนี่ยมันมีอัตราเร่งมีคุณสมบัติยังไงของเขาบ้างเดี๋ยวมาถามพี่ต้อมเดี๋ยวว่าตั้งแต่ขับคันนี้มาเนี่ยเขารู้สึกยังไงพี่ต้อมผมยิงคำถามแรกก่อน ก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่พี่จะขับ ZX6R ครับพี่ขับรุ่นไหนมาก่อนนี่
มี M Slash แล้วก็ Ninja 400 จาก400แล้วค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ย
โอ้ M Slash Ninja 400 แล้วก็มาเป็น ZX6R พี่นี่ขอถาม feeling แรกก่อนที่จะ เปลี่ยนจาก มาเป็น ZX6R เนี่ย แตกต่างกันมากจาก 400 อ่ะจาก 400 เลยดีกว่า
400ตอนครั้งแรกเหรอ ก็มันก็คือสปอร์ตไว้แต่คือแม่งแบบไม่ได้เป็นแฮนด์จับโช้คแบบข้างล่างเนี้ยคือแบบเป็นสปอร์ตปกติอ่ะคือไม่ได้เป็น super sport แล้วตอนนั้นไปถ่ายของต้า ทีนี้ลองขับ โดนป้ายยาสักพักนึง ออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งมั้งหลังจากนั้น ก็เลยแบบมาซื้อเอา400ไป turn เป็นเงินดาว แล้วก็มาออกอันนี้
ก็จาก2สูบเรียงกลายมาเป็น4สูบเรียงเนาะ
ใช่ ถ้าขับมันก็จะต่างไปหน่อย เพราะว่าจากของเดิมอ่ะ แฮนด์มันก็ขึ้นมาประมาณนี้ คือแฮนด์มันสูง
ครับ
ประมาณนี้คือ มันจับโช้คเหมือนกันอ่ะ400มันจับบนไง คือจับตัวเนี้ยเป็นแถวแผงคอ
ครับ
แต่อันนี้คือเปลี่ยนลงไปอยู่ข้างล่างมันก็จะใช่เพราะนี่เป็น
อ๋อลง
super sport
แล้ว มันเมื่อยไหมครับพอเปลี่ยนจาก ทรง
แรกๆอะ ขับ
sport touring มา
ยังจับพลิกไม่ได้อะหลังก็ปวดแล้วก็ตรงข้อมือพวกเนี้ย
ครับ
มันจะปวดล้าๆพอ
หลังก็ข้อมือใช่ไหมพี่
ใช่พอหลังจับพลิกได้มันก็ ไม่ปวดนะข้อมือแต่หลังมันก็ธรรมดาปกติมันมีปวดอยู่แล้ว
Few inches later. Day 2, day 3, day.
ครับพี่ต้อมอันนี้ พี่ต้อมสูงเท่าไหร่พี่
สูงประมาณ170บวกลบ
อ๋อร้อย
แต่ด้วยความที่ขาสั้น
อ๋อ
ตรงให้ขาสั้น
ก็ยังไงเดี๋ยวผมรบกวนพี่ต้อมขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ครับพี่ต้อมแล้วอย่างรถ ZX6R ของพี่เนี่ย รถกี่ปีแล้วพี่ตั้งแต่ขับมาครับ
อย่างไอเนี่ยคือตอนออกแรกๆมันจะมีช่วง3 เดือนแรกมั้งที่มัน 439,000แล้วพอผมไปทำเรื่องมัน หมดโปรนะพอดีเป็น 459,000ก็คือ 460,000 ก็ขับมาประมาณปีกว่าจะเข้า2
อ๋อ ครับ
ปีแล้ว
จะเข้า2 ปีแล้วอืม
ใช่ใช่ ระยะเกินไหมก็ตรงเนี้ย
ครับ
ไม่ค่อยได้ขับด้วยแหละ จะ2 ปีก็เพิ่งจะ 6,100 กิโล้
โอ ไม่น้อยมากไม่น้อยมากพี่
ไม่ได้ขับด้วย
อืม
ก็ประมาณนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ขับก็แบบใกล้ๆแถวนี้หน่อยก็เก็บส่วนใหญ่จอด
อืม
ทำคลิปแล้วก็ไปกินนิดหน่อย
ก็เดี๋ยวมาไล่ของแต่งเลยพี่คันนี้แต่งอะไรไปบ้างไงพี่
เดี๋ยวไล่จากหน้าไปหลัง
ได้ครับ
แล้วก็บนลงล่าง
ครับผม
อย่างตรงนี้ก็นี่ เป็นชิวแต่งเป็นงานไทยอยากเปลี่ยนอยู่แหละ
วันนี้งานไทยเหรอพี่
เป็น ใช่1,500
โอ้ก็สวยอยู่นะครับอืม
แต่งานไม่เนียนเท่าไหร่ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เต้ของอาแบงคอก
อ๋ออันนี้ที่เป็นกลุ่มของพี่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นนี่ตบเตยของฮาวารู้กันอยู่เลย
อ๋อตกเสย อ่าครับผม
แล้วก็จะมีปีกอันนี้แต่งของรุ่นพี่ให้มา
ไอ winglet ด้วยเลยพี่อืม ใส่มาก็เพิ่มความเท่ไปเลย
ส่วนนั้นต้นปากดีไปติดตามด้วย
ครับผม อ๋อครับอันนี้เอาพี่ต้นอ๋อพี่ต้นอ๋อปากดีใช่ไหมพี่อ๋อฝากช่องได้ไหมพี่
ปากดี เขาชอบ
<laughs> ครับผม
แล้วก็จะมีจริงๆอ่ะอุดกระจก
อืมครับ
ใส่แต่ทีนี้แบบ ถอดจากบ้านใส่ทีนี้แบบ คือขี้เกียจแบบถอดเข้าถอดออกอ่ะก็ใส่กระจกเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วก็มันไปเปิดดูด้วยนะพี่เนาะเด็กเวลาเราขับอย่างเงี้ยอืม
ใช่เพราะแบบอาจจะยังต้อง แล้วก็จะมีไล่ไปตรงนี้ก่อน
ครับ
มีนี่ ตัวล็อกสายคันเร่งเห็นป่ะ
อ๋อตัวล็อกสายคันเร่ง โอเคครับ
ล็อกสายคันเร่ง แล้วก็ มีเป็ดอันนี้ของในกลุ่มไม่ใช่ของแต่งหรอกนั่นแค่ความสวยงาม
อืม
ตลกตลก
โอ้เป็ดเลยพี่โอ้ใส่มานี่รถแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่
ใช่ เท่าเดิม น้อยกว่าเล่น
โอ้มีเสียงด้วยโอ้
แล้วก็จะเป็น กันรอย
ฝาถังเหรอครับ
ฝาถังน้ำมัน คาร์บอน ของแมคเทค
ของแม็กเทค
แล้วก็นี่
กันรอยอ๋อครอบถังครับ
ครอบถังคาร์บอน เหมือนกันแล้วก็นี่ กันลื่นข้างถัง
อืม
ทั้งหมดเนี้ยของแมคเทคหมด
ของแม็กเทคหมดเลย
แต่เอา ใช่แต่สติ๊กเกอร์เคโวมาแปะ
อ๋อครับผมอุ้ยพี่งานเขาก็สวยอยู่นะครับงานสวยเลย
ใช่ของเคโวสวยแมคเทคอ่ะ แล้วก็เบาะ
เบาะ
อันนี้ของพี่เอ็มได้มา
ครับ
ของเรดไลน์
อืม
เอากับพี่เอ็มได้ส่วนลดมา ว่าจะทำใหม่จะเปลี่ยนหนังเปลี่ยนลวดลาย
ครับ
ทำแรกๆก็เนี่ยมีสลักโลโก้ช่อง ด้ายเขียวแล้วก็แถบอิตาลีแต่ด้ายมันสีอ่อนแล้วแหละเพราะมันนานแล้ว ก็ทำมาเป็นปีก็ปักนินจาทุกอย่างเหมือนเดิมตรงนี้นินจาถ้าเบาะเดิมมันก็มีอยู่แล้วแค่ปักซ้ำลงไปนะ
แต่คุณภาพก็ยัง อ๋อ
ข้างบนก็จะน่าจะ ประมาณนี้แล้วก็จะมีท้าย ช่วงท้ายเป็นไฟท้าย
ท้าย
MD ไปในตัว
อ๋อไฟเลี้ยวในตัว โอ้สว่างมากเลย
เบรกมันก็กระพริบอะ
อืมเวลาเบรกอ๋อครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา อ๋อไฟขอทางพามาโอ้ครับผม
แล้วก็จะเป็นไอ้นี่
ครับ
ของ Setup ราคาไม่ได้ไล่นะเพราะว่าแบบ มันจำราคาได้ไม่หมดก็เลยบอกเป็นแค่ของแต่งแต่หลายคนเขาก็อาจจะรู้อ่ะ
อืมอ๋อมันเป็นแม่เหล็กเหรอครับตัวนี้
ใช่ของ Setup ปกติก็การจะอยู่บ้านก็ปรับ
อืม
Setup
โอ้ยแน่นมากเลยนะพี่
แน่นอยู่
โอ้โหแน่นจริงแน่นจริงแน่นจริงครับเอาไม่น่าจะหลุดนะครับทะเบียนเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวไล่ข้างล่างข้างหน้าก่อน
ได้ครับ
อันนี้ก็ไปซื้อที่ร้านแมทเทค
อืมกัดหม้อน้ำเหรอครับ
แล้วก็จะมีแต่แต่งม็อกเพิ่งเปลี่ยนตอนนั้นมีปัญหาแต่ของเดิมมันไม่ดัง
อ๋อ
ก็
ก็เลยไปเปลี่ยนมาใช่ไหมพี่
ใช่ เปลี่ยนไม่รู้เห็นป่ะ
อืมอาจจะ
เดี๋ยวเปิด
มืดๆหน่อยนะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
ก็แบบ
อ๋อแต่ม็อกโอเคครับโอ้
ใช่
ตั้งแต่เปลี่ยนมาก็มีสะดุ้งเลยพี่เนาะบีบแต่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยบีบให้ฟังอีกทีนึง
ได้ครับ
แล้วก็ หมดไหมก็น่าจะหมด แล้วก็มาเป็นท่อ ของพี่อาร์ตเบิร์นเอาอันนี้ก็ได้ส่วนลดมา
ได้ส่วนลดอีกแล้วเหรอพี่โอ้โห ยอดเลยอะ
เดินมา แล้วก็เนี่ยไล่ไทเท แคทก็ออกจากร้านพี่แกหมดอ่ะ
อ๋อ cat ก็เอาออกใช่ไหมครับ ต่างไหมพี่ใส่ cat กับไม่ใส่ cat ต่างไหมครับ
ถ้าใส่แคทเหรอมันเสียงมันจะเบา
อ๋อเสียงจะเบา
ลงหน่อยแล้วก็ ตอนบิดรอบกลางอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็แบบ มันมาไวอยู่แล้วแหละแต่มันไปแค่ให้โฟขึ้นหน่อยก็เสียงดัง
โอเคครับ
แต่ที่หลังจริงๆก็ โลโก้พี่เขาอะ
<laughs>
แล้วก็มาไล่ดีกว่า มีแต่งก็คืออย่างไรนะก็เพิ่งเปลี่ยนยาง
ยางอันนี้เป็นยางของอะไรครับพี่
เมื่อวาน ยางคอนเทคอันนี้เป็น Sport Attack 2
อ๋อ Sport Attack 2อันนี้พอจะบอกราคาได้ไหมครับว่าคู่หนึ่งเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ อันนี้ คู่หนึ่งอ่ะ 9,400 ก็มีโปรอยู่
อ๋อ 9,400
ใช่แล้วก็ มีไอสูบลมแต่ง
ครับสูบลมแต่ง
อยู่ตรงนี้ ถ่ายข้างหลังแต่ตัวข้างหน้าก็เหมือนกัน ก็เปลี่ยนสติ๊กเกอร์มาแค่นี้เอง แต่ที่ติดขึ้นมาข้างหน้า
อ๋อ ครับอ๋อเวลาเติมลมเวลาอะไรมันจะโอเคกว่าใช่ไหม
แต่ก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าจุกเนี่ยมันติดกับแม็กมากกลัวบางทีหัวเติมเข้าไปอ่ะ
มันไป
มันจะไปชนแม็กแต่ข้างหน้ามีปัญหา
ครับ
ก็ หมด หมดแล้ว ใช่ แต่งประมาณนี้
ครับพี่แล้วตั้งแต่ขับมาเนี่ยมีปัญหาตรงไหนบ้างไหมที่พี่เอ้ย
แต่ เคยเจอก็แบบ
ใช่
ปัญหาจุกจิกคือแบบ ตอนนั้นเจออะไรเจอไฟเครื่องโชว์จริงๆก็บอกว่ามัน ทิ้งไว้มันก็หายแต่แบบด้วยความไม่สบายใจอ่ะเป็นคนแบบเป็นคนข้างเซนซิทีฟรถมั้ง
อืม ครับ
ไปถ่ายหนึ่งก็นั่นแหละ ก็ไปให้ศูนย์ลบโพสก็มีปัญหา
อ๋อ
แล้วก็มีนี่อันนี้หมดมี ยางหุ้มเกียร์
ควิกชิป อ๋อหุ้มเกียร์
กันรองเท้า รองเท้าอยู่ในบ้านเพื่อน
ครับผม
รองเท้าหุ้มใส่ แล้วก็ สปูนยกรถ
อ๋อสปูนยกรถด้วย
ประมาณนี้งั้นเดี๋ยว ลองมาไล่เลยใหม่แต่จริงๆคนเขาก็น่าจะรู้กันแล้ว
ครับ
ว่ามันทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวเปิดเลย ก็เดี๋ยวดูพวกแต่ เปลี่ยนท่ออะไรพวกเนี้ย ถ้าอย่างแต่ก็ ประมาณนี้
โอ้โหสะดุ้งเลย
ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทกัน
ครับผม
อาจจะเบิ้ลได้นิดหน่อย
ก็หลังจากลองขับแล้วเนาะ feel ก็แบบโอ้พูดง่ายๆนะพี่คือรถมันซีซีสูงอ่ะ <laughs> เราขับ LS ดูผมขับดิเนี่ยรถในตำนานเนี่ยซึ่งมันจะต้องใช้ ว่าไงใช้กำลังในการรีดแรงม้าเยอะกว่าจะวิ่งออกไปได้แต่ถ้าเป็นคันเนี้ยปุ๊บตามอีกแค่เอานิ้วเนี่ยปล่อยคลัตช์ เกียร์หนึ่งเนี่ยรถก็ไหลออกไปแล้วเหมือนแบบผมไม่มีตัวตนอยู่บนรถเลยนะเหมือนตัวผมเบามากเลย ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า คนที่มีได้ครอบครองเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดเลยแหละบ้าวเลยไม่เหนื่อยด้วยขับรถพวกเนี้ย แรกๆก็เหมือนที่พี่ต้อมบอกครับอาจจะไม่ชินกับรถอาจจะต้องปวดข้อมือกับช่วงหลังนิดหน่อยแต่พอปรับตัวเข้ากับรถได้แล้วเนี่ยก็สบายครับ
You ain't been picking up. You find an escape. I might have to white you out just like you Colgate. You been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway. I'ma beat you up. I'ma tear you down. I'ma turn your little smile into a big old frown. Cause evidently you don't wanna send a message now. And you holding to my money like you Oscar proud. I'ma find you and I'ma get you.
เนาะก็น่าจะจบกันประมาณนี้ครับก็ยังไงเดี๋ยวฝาก พี่ต้อมนะครับมีอะไรอยากจะฝากน้องไหมครับ
ครับฝากก็ไปกดติดตามช่องให้เยอะๆนะฮะแล้วก็ Bigbear Channel กดติดตามได้
ครับผม
กดไลค์กดแชร์
ก็รอดูคลิปใหม่ๆได้เลยนะครับระหว่างช่องของพี่
ล่าสุดเพิ่งลงไป ยาง
อ๋อคลิปยางโอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยขับ ZX6R นะครับ หรือว่าต้องการที่จะเอา ZX6R มาครอบครอง หรือยังมีความฝันอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยเนาะก็สู้กันต่อไปครับทาเคชิ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ
I know that you bound to get
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยขับ ZX10R
Just know I've been plotting and I've been waiting. Might hit you with the orange Bronco just like I'm Peyton.